บริเวณรอบๆแถวเยาวราชด้วยนะคะ ดูบรรยากาศตอนเช้าหลังจากที่เราไปไหว้พระเสร็จค่ะ
หัวลำโพงเธอดูนะมือซ้าย
อืม นี่ค่ะ ก็คือราดหน้าเฮงยอดผักนะคะ อ๋อ ดิวได้เหรอเขาเบลอะไรอ่ะ
อร่อยดูดิ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอรสชาติมัน อร่อยไม่ต้องปรุงเลย
อืม ใช่ไหม ตอนนี้เราก็เดินอยู่ภายใน ไม่ไกลจากศาลเจ้านะคะ นี่ก็เดินออกมาแล้วค่ะ แถวนี้มีร้านกาแฟร้าน ชากาแฟเยอะมากนะคะ แต่ว่ามันเช้าเกินเขายังไม่เปิด นี่ ร้านกาแฟชิคๆบ้านเรือนที่นี่แบบเก่าแก่เป็นอย่างมากเลยนะคะว้าวน้องแมว อากาศเย็นสบายนะพี่เหมียวนะมันติดมันติดน้ำด้วยนะมันติดมันติดน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
อืมอืมไม่
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ดูก่อน นี่ค่ะ มันเรามาย่านไชน่าทาวน์
อืม
มันก็อยู่ในย่านไชน่าทาวน์นะพี่เหมียวนะแถวนี้ อืม เนี่ยทุกทุกร้านนะคะนี่นะคะ เราก็เดินลัดเลาะนะคะ ลัดเลาะตรงฟุตบาท นะคะบรรยากาศเช้าวันเสาร์นะพี่เหมียวนะ
complete หรือยัง complete หรือยังที่อยากมาทริปนี้
complete ละ complete ละ เดี๋ยวครั้งหน้าก็ไปที่อื่นอีกไม่เป็นไร
ทริปหน้า
มันมีเยอะที่เที่ยวกรุงเทพมันมีเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องข้ามถนนกันนะคะต้องข้ามดีนะทุกคนไปไหม ไม่กล้าอย่าเลยอย่าไปตัดหน้าเขา
เอาไหม
เอาไปเอาไปเอาไปอ่า
เบนนะเบนนะ
เบนนะเฮ้ย ขอบคุณค่ะเบนก็เบนเหอะไม่ใช่
เนี่ยเยาวราชไปทางนี้เห็นปะ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปเราเดินไปทางฝั่งนี้ก็ได้อ่าอ่า
เราไปเยาวราช
อ่า ต้องข้ามถนนแบบระวังระวังหน่อยนะครับ ถึงแม้รถจะค่อนข้างน้อยเดี๋ยวเราต้องดูขวาดูซ้ายค่ะ เราก็เดินไปตรงที่บริเวณซุ้มประตูเยาวราชเราไปหาของทานก่อน ก่อนที่พี่ปายจะกลับ
แล้วก็ถ่ายคลิปที่สถานีวัดมังกรจบ
ใช่รอด ใช่ค่ะนี่โปรดิวเซอร์มาเอง director จบค่ะ ตอนนี้นะพี่ปายก็พาทุกคนเดินเที่ยวบริเวณรอบๆแถวเยาวราชด้วยนะคะ ดูบรรยากาศตอนเช้าหลังจากที่เราไปไหว้พระเสร็จค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราไปรับประทานอาหารเช้า เดินสักนิดหนึ่งแล้วก็ประมาณสิบโมงเช้าเราก็นั่งรถ ใต้ดินนะคะกลับ แล้วพี่เดี๋ยวพี่ปายพี่เหมียวเขาแยกย้ายกลับตอนนี้เรามาถึงตรงไหนนะพี่เหมียวตรงซุ้มประตูใช่ไหม ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินะคะ เดี๋ยวเรา ให้ทุกคนดูกันตรงนี้นี่เองค่ะ ก็เป็น signature ที่ที่นี่นะคะ ที่เยาวราชนะคะ ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบ พระชนมพรรษาค่ะ ตรงนี้นะคะ สวยมากนะคะ ตอนเช้าๆ แต่ตอนนี้เราเริ่มหิวแล้วแต่เราก็เริ่มหาร้านอาหาร ว่าเราไปกินตรงไหนดี อุ้ย เปิดปะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาทานตรงไหนดีพี่เหมียว สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะ ก่อนก่อนเราจะ ไปรับประทานอาหารเดี๋ยวเราจะพาไปที่ศาลเจ้าเลยนะพี่เหมียว
เจ้าของเฮ่งเจีย
ศาลเจ้าองค์เฮ่งเจียเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ใช่ไหม น่าจะ อยู่ตั้งแต่แรกๆรุ่นๆเพราะว่าเป็นแค่เห็นพี่เหมียวบอกว่าเป็นแค่แบบห้องห้องแถวแบบเหมือนเป็นห้องห้องเดียวใช่แบบว่าไม่ได้แบบว่าเป็นศาลเจ้าแบบว่าใหญ่โตนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
วิชั่น
เดี๋ยวเราเข้าทางนี้นะคะเมื่อกี้เราหลงค่ะ <laughs> เมื่อกี้ พี่ไปพี่มาหลงค่ะเพราะถนนที่นี่มันเยอะมันถนนที่มันซอกแซกแล้วก็มันมีซอยหลายซอยด้วยค่ะ มันอีกฝั่งหรือเปล่าค่ะตรงนี้เราก็ถึง เอ่อถนนอีกโซนหนึ่งชื่ออะไรวะถนนนี้ โอ้มันมีร้านหน้ายอดผักมันมีร้านอาหารด้วยค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะ ฝากท้องไว้แถวนี้นะคะทุกคน นี่ร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยก็คือวันนี้แวะอีกศาลเจ้าหนึ่งแล้วก็ทานอาหารแล้วก็เราก็แยกย้ายนะคะอุ้ยตรงนี้ สวยมากๆคลาสสิกนะคะเป็นถนนคลาสสิก บ้านเรือนก็ โบราณ ศาลเจ้าอยู่ตรงข้างหน้านะคะ นี่ค่ะก็เป็นศาลเจ้าเล็กๆแค่หนึ่งห้องแถวใช่ไหมพี่พี่เนี่ย ตรงด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเจ้าเล็กๆนี่ค่ะ เข้าไปได้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
ถ้าเรามาจากถนนเส้นเออในหัวลำโพงเธอดูนะมือซ้าย
อืม ตอนนี้นะคะ เราก็ไหว้พระเป็นเรียบร้อยแล้วไหว้องค์เฮ่งเจียแต่เราอย่าเพิ่งเหนือตรงนี้
ใช่ค่ะ ถ้าเรามาจากหัวลำโพงก็จะลงไม่ถึงเลย
อ่าโอเคจากหัวลำโพงนะใกล้ๆตรงนี้นะคะ เป็นห้องเล็กๆแต่ว่าข้างในสวยมากอลังการงานสร้างมากโอเคเดี๋ยวเราถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารเช้ากันนะคะไป วันนี้ก็สนุกนะคะ มาแบบ มากับเพื่อนเหมียว ซึ่งเป็นคนกทม หรือเรียกเป็นคนพังงา <laughs> ก็ถือว่าเป็น happy แล้วก็เดี๋ยวเราไปทานข้าวราดหน้าเฮงยอดผักนะคะ เปิดแล้วใช่ไหมอ่า นี่
อันตอนนี้ได้ อันตอนนี้ได้แต่รับหน้านะคะ ผัดซีไม่ได้ ผัดผัดซีอิ๊วต้องรอแป๊บนึงค่ะ
อ๋อ
ได้แล้วใช่ไหมอ๋อตอนนี้ผัดซีอิ๊วก็ได้
อิวได้เหรอเขาเหมียวอะไรอ่ะ เอาซีอิ๊วเหรอเอา เอาบะหมี่กรอบราดหน้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
กรอบละหน้าหนึ่งนะคะ
ค่ะบะหมี่กรอบราดหน้าหนึ่งค่ะบริเวณภายในร้านนะคะ ไอ้ยอดผักกินไม่รู้อิ่ม บรรยากาศภายในร้าน ราคา บรรยากาศภายในหน้าร้านนะคะ นะคะ ตรงนี้นะคะ เฮงยอดผักกินไม่รู้อิ่มค่ะ ตรงที่ซอยนานานะคะ ตรงนี้ซอยนานา ว้าว กลับมาตรงนี้นะ
จะเข้าใจเรานะว่าแบบรีบเที่ยวรีบไปรีบมา
ราดหน้าหมี่กรอบนะคะเนี่ยโอ้ หมี่กรอบราดหน้านะคะ หมดค่ะ คืออยากจะบอกว่าอร่อยมาก อร่อยจนแบบพี่เหมียวบอกว่าเอาอีกสักจานไหม จะได้แบ่งกันกิน แต่จริงๆนะคืออร่อยจริง แต่คือไม่ใช่ว่าพี่ปายหิวหรือเปล่าวะ แต่ก็ไม่ใช่ไง แต่คือแบบมันอร่อยดูดิ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารออีกจานนึงค่ะ อันนี้เป็นจานที่สองนะคะ เป็นถ้วยที่สอง นี่ดู คนนี้ก็บอกว่า สักอยากจะกินด้วยอ่ะ เห็นไหม โอ้โห
เอาไป คนละครึ่งคนละครึ่งแบ่งกัน
อะไรโอ้รักกันค่ะ พี่เห็นไหมของจริงไว้ไหมตัวเอง So good. How you feeling?
ใช่อร่อยไม่ต้องปรุงเลย
อืม ใช่ไหม ตอนนี้เราอิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วดูเกลี้ยงเลยอุ้ยกินซ้อนจานกันด้วย
กินช้อนจานด้วย
อืม ไป ตอนนี้เราก็อิ่มที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เดินไปที่หัวลำโพง ไม่ลืมนะ Let's go. ใครมาแถวเยาวราชนะ อย่าลืมแวะร้านร้านราดหน้าเฮงยอดผักนะคะ โอ้ยฝั่งไหนพี่เหมียวอย่างเงี้ยไหม
โอ้ยพุงออก
ใช่ เราต้องเดินไง ตอนนี้เราก็เดินกลับมาทางเดิมนะคะ ก็ผ่านศาลเจ้าเห้งเจียนะคะ ตรงนี้ นะ อืม
โอ้โห
หืม อะไรนะ อะไรนะ อะไร อะไรนะ โอ้โห เหมือนกันเลยนี่ดูพุง พุงนำหน้าละ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ย อ๋อเดี๋ยวตรงนู้นเป็นตรงไหนหัวลำโพงตรงนู้นใช่ไหม อ๋อ โอ้โหดูพุงยืดแล้วพี่เหมียว
ใช่เลยดิแต่ละคน
ตายโหงแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงหัวลำโพงนะไปถ่ายน้องหมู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 เด้ง เออ ที่เราก็เดินข้ามถนนไปนะคะ ตรงนี้เออเป็นแยกสะพานเจริญสวัสดิ์นะคะตรงนี้ บริเวณตรงนี้ค่ะ มา คือ เราสามารถข้ามได้เลยนะคะ เราอยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรใช่ไหมพี่เหมียวเนาะใช่ อ่ะ เราไปดูหมูเด้งกันนะคะวันนี้ <laughs> เราไปหาหมูเด้งกันนะคะ อันนี้เป็นคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ อากาศที่นี่แบบไม่ร้อนนะช่วงสองสามวันนี้ที่กรุงเทพอากาศโอเคนะคะแบบไม่ร้อนแล้วก็มันก็คือไม่ไม่ humid แล้วก็ไม่ไม่เหนียวตัวด้วย นี่ บรรยากาศยามเช้าตอนประมาณตอนนี้เก้าโมงสิบห้านาทีนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินถึงสถานีหัวลำโพงแล้วค่ะเรามาดูหมูเด้งนะเห็นพี่วินมอเตอร์ไซค์บอกว่าเขาพาไอ้เจ้าหมูเด้งเนี่ยมา เอ่อไว้ตรงที่หัวลำโพงอันนี้ไม่ใช่เป็นตัวเป็นๆนะคือเป็นมัสคอต อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอยู่นู่น หมูเด้งหมูเด้งหมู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 เด้งหมูหมูหมูเด้งเป็นไงตรงนี้เรา cross ได้ใช่ไหม You have to check it out หัวลำโพง เอ้าเราเข้าไปข้างในได้ไหมพี่เหมียว อ๋อได้นะ ได้นี่ไง เย้ เย้
ตรงนี้สวยกว่า
หมูเด้ง ใช่ นี่พี่สวย นี่นะคะ อยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่หมูเด้งนะคะอยู่ตรงที่หัวลำโพงสมมติถ้าใครมาที่กรุงเทพก็สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะจบทริปแล้วนะทุกคนแล้วก็จะขึ้นรถที่หัวลำโพงกำลังจะกลับไป ต่างคนต่างกลับนะคะอุ้ยระวังรถ <laughs> นี่ค่ะ ไอ้ระวัง นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปลงที่หัวลำโพงเลย แย่ ตรงข้างบนนั้น
เอาไปถ่ายฝั่งนี้ไหม
ใช่ใช่ได้ เดี๋ยวถัดฝั่งนี้มันก็สวย ค่ะ ทริปนี้ก็เป็นทริปสั้นๆนะคะ แล้วก็พี่ปายกับพี่เหมียวก็เราจะต้องลาแล้วค่ะ
ลาแล้วค่ะ
ลาแล้วค่ะ แต่นี่ไม่ใช่ลากันจากกันตลอดไปไม่ใช่นะคะ เพราะเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟฟ้า แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต่างคนต่างกลับละ นี่ ลองไปเลย นี่คือหัวลำโพงนะคะ เป็น station ของ เอ็ม อาร์ ที นะคะ อืม